สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรถ Honda Dream นะครับรถ Honda Dream คันนี้นะครับ มันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมช่วงแรกนะครับ ลูกค้าก็มานะครับเอามาให้ทำการแก้ไขให้หน่อยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับ โดยการสตาร์ทเท้าดูนะครับ สตาร์ทเท้าแล้วสตาร์ทไม่ลงนะครับ อาการของมันคือสตาร์ทเท้าไม่ลงนะครับ แล้วทีนี้เราก็ได้ทำการถอดหัวเทียนออกมานะครับ พอถอดหัวเทียนออกมาปุ๊บแล้วเราก็สตาร์ทเท้านะครับ น้ำพุ่งออกมาตรงบริเวณรูหัวเทียนนะครับ น้ำพุ่งออกมาเลยนะครับผม ลูกค้าบอกว่าจอดทิ้งไว้นะครับ จอดทิ้งไว้นานนะครับ ตากแดดตากฝนนะครับ พอตากแดดตากฝนนะครับ น้ำมันจะเข้าบริเวณคาบู หรือว่าหม้อกรองนะครับ เข้ามาบริเวณหม้อกรองอากาศแล้วครับ แล้วก็เข้ามาตรงบริเวณคาบูนะครับ คาบูแล้วก็เข้ามาตรงบริเวณเครื่องนะครับ บริเวณหัวลูกสูบบริเวณหัวลูกสูบนะครับทีนี้น้ำมันขังอยู่บริเวณหัวลูกสูบ มันก็จะทำให้เราสตาร์ทเท้าไม่ลงนะครับพอเราถอดหัวเทียนแล้วมันถึงจะสตาร์ทเท้าได้นะครับ ทีนี้ มันก็จะมีปัญหาก็คือว่า ปัญหาของมันก็คือตอนที่เราล้างคาบูเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีแรงอัดรถมันไม่มีกำลังอัด มันก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ที่มันไม่มีกำลังอัดนะครับ ก็มันจะมีสาเหตุมาจากหนึ่งก็คือว่าวาล์วไอดีรั่วนะครับวาล์วไอดีรั่วดูสิครับสนิมเต็มเลยนะครับ น้ำขังนะครับ น้ำฝนเข้าไปขังอยู่ใน ห้องเผาไหม้นะครับ ห้องเผาไหม้แล้วก็ห้องไอดีนะครับ ดูสิครับ วาล์วไอดีเป็นสนิมนะครับ แล้วทีนี้ น้ำที่เข้ามาบริเวณ ห้องเผาไหม้เนี่ย มันก็จะทำให้ ผนัง ลูกสูบนะครับ ผนังเสื้อสูบเป็นรอยหมดนะครับ ดูสิครับเป็นรอย ดูสิครับเป็นรอยมันจะไม่เรียบนะครับ มันจะเป็นรอยสนิมนะครับ มันน้ำแหละมันจะกัดนะครับ จะกัดบริเวณผนัง เสื้อสูบผนังลูกสูบนะครับดูสิครับเป็นรอยแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะทำให้ไม่มีกำลังอัดนะครับ เก็บแรงอัดไว้ไม่อยู่นะครับดูสิครับ นี่เลยนะครับ เป็นรอยเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการเอาไปคว้านใหม่นะครับ แบบนี้ก็คือถ้าใส่หรือว่าประกอบเข้าไปมันก็จะใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ต้องเอาไปคว้านนะครับ คว้านใหม่เลยนะครับ แล้วก็ส่วน วาล์วตัวนี้เราก็บดวาล์วก็ได้อยู่นะครับบดวาล์วได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าลูกสูบ แหวนลูกสูบนะครับ เสื้อสูบเนี่ยต้องเอาไปคว้านใหม่นะครับ เปลี่ยนรูปเป็นแหวนใหม่นะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ เราใส่เข้าไปมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ดูสิครับเป็นรอย รอยตรงนี้เนี่ยมาจากน้ำนะครับ น้ำที่มาขังอยู่บริเวณ ห้องเผาไหม้นะครับทำให้ บริเวณนี้มันเกิด เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับทำให้แรงอัดไม่มีนะครับ ไม่มีกำลังอัดนะครับ คันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับรถที่เราไม่ได้ใช้รถนะครับ ก็ให้เราจอดไว้ในร่มนะครับ อย่าจอดตากแดดตากฝนนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเข้าไปนะมันจะทำให้เครื่องพังได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับคันนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่นะครับ ก็จะได้ทำการไปคว้านใหม่ด้วยนะครับ ครับสรุปแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็คือไม่ได้ทำการคว้านนะครับ ไม่ได้คว้านนะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าลูกค้ามีงบจำกัดนะครับ ก็เลยได้ทำการ ล้างนะครับ ล้างแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ โดยการขัดน้ำให้ ผนัง ลูกสูบให้เรียบนะครับ แล้วก็เรียงปากแหวน ลูกสูบใหม่นะครับ แล้วก็ได้ทำการบดวาล์วใหม่นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือน็อต ปรับตั้งวาล์วตัวนี้ครับน็อตปรับตั้งวาล์วตัวนี้มันฝืดมากนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ มันฝืดแล้วทีนี้มันจะทำให้เราปรับตั้งวาล์วไม่ได้นะครับ เราก็จะได้ทำการซื้อน็อตตัวใหม่นะครับน็อตตัวนี้มีขายอยู่นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 40 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าเป็นน็อตอย่างดีนะครับ น็อต เหล็กกล้าอย่างดีนะครับ ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยมันจะลื่นนะครับ สามารถหมุนได้ง่าย ปรับตั้งได้ง่ายนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนน็อตปรับตั้งวาล์วใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับเพื่อนๆ สรุปคันนี้ก็คือไม่ได้คว้านนะครับ ก็แค่ บดวาล์วนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ จัดเรียงปากแหวนลูกสูบใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ ล้างคาบูให้ดีนะครับ ก็สตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับเร่งได้นะครับ ควันไม่ขาวนะครับ แต่ว่าควันขาวช่วงแรกนะครับ ควันขาวช่วงแรก นะครับพอสักพักหนึ่งก็โอเคนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ คันนี้ไม่ได้คว้านนะครับ สวัสดีครับ